สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะสำหรับวันนี้ครับเป็นเคล็ดลับในการใช้งานโทรศัพท์มือถือ Samsung ครับในเรื่องของการสแกน QR Code โดยการใช้กล้องครับวิธีการตั้งค่าง่ายมากเลยครับผมมาเปิดที่กล้องของเราขึ้นมาก่อนครับโดยปกติเนี่ยเขาก็จะไม่สแกน QR Code ให้นะครับแล้วบางทีมันก็จะสร้างความเกะกะรำคาญให้กับหลายๆคนด้วยเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะเปิดหรือจะปิดจากตรงนี้ก็ได้ครับโดยการมาแตะที่เจ้าเครื่องหมายฟันเฟืองมุมซ้ายด้านบนตรงนี้ฮะแตะโชว์เข้าไปแล้วนะครับผมจากนั้นครับก็แค่ง่ายๆโดยการมาแตะคำว่าสแกน QR Code ตรงนี้ครับเราจะเลือกเปิดหรือเลือกปิดจากตรงนี้เลยก็ได้ครับหากเราเปิดค้างไว้เวลาที่เราจะถ่ายรูปอะไรทุกครั้งหากว่ามันมี QR Code นะครับมันก็จะทำการสแกน QR Code ให้กับเราทุกๆ ครั้งครับผมเขาไม่ได้สแกนให้เลยนะเขาก็จะขึ้นข้อความว่าเฮ้ยต้องการจะสแกน QR Code ไหมแกเนี่ยหากเราไม่ต้องสแกนก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับผมแต่หากว่าเราเปิดระบบนั้นแล้วเรารู้สึกรำคาญเราก็มาเลือกปิดจากตรงนี้ได้เลยครับเปิดปิดเอาได้ง่ายๆหากว่าเราปิดแล้วเราก็จะไปเลือกการสแกน QR Code โดยการใช้ Line Application หรือแอปพลิเคชันอื่นๆก็ได้ครับผมหรือใครชอบความสะดวกสบายจะเลือกสแกน QR Code จากกล้องก็ใช้วิธีนี้ได้เลยครับหลังจากนี้เวลาที่เราเจอ QR Code ต่างๆเขาก็จะทำการส่งลิงก์มาให้เราเพื่อให้เราแตะดูว่าเราต้องการสแกนหรือไม่จากตรงนี้ก็ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ